สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมผลไม้ชนิดหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใครรู้ก็เม้นมาบอกหน่อยนะครับ อันนี้บอกว่ามันกินได้นะครับ เป็นลูกเขียวๆเรียวๆนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ นี่ครับ ข้างในที่มันต้องทุบ ทุบกินนะฮะ ลองทุบดูครับ มันจะมันๆ หอมๆนะครับ ผมจำไม่ได้ชื่ออะไรตอนเด็กชอบกินเนี่ย นี่ครับจะหอมๆจะเล็กๆเป็นเนื้อมันๆนะจำได้รสชาติแต่จำชื่อไม่ได้ครับ ใครรู้บ้างเนาะ นี่ครับเจอต้น อยู่ใน ป่านะครับ ลูกเขียวๆแล้วก็ ต้นก็ไม่ได้ใหญ่มากตัวนี้ประมาณ เส้นผ่านตรงกลาง50เซนเอ้ย30เซนนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆครับ สูงครับสวยอยู่ ผลไม้ป่า หอมๆมันๆครับ หล่นเยอะเลย ต้องเอาไปทุบแล้วก็จิ้มเอาเนื้อเขาเนื้อไม่เยอะนะฮะเนื้อเล็กๆหอมๆมันๆแต่จำชื่อไม่ได้ครับจำชื่อไม่ได้แล้ว นี่ครับ ใครรู้ก็ ฝาก เม้นบอกด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ